รอสักครู่นะครับ นี่มาไลฟ์กันนะนานๆทีนะเจอกันนะ แป๊บนึงนะ ผมเตรียมข้อมูลอยู่นะ อ่าประมาณนี้นะครับก็ สวัสดีทักทายกันนะครับนานๆทีมาเจอกันปกติ แต่ก่อนนี้คือ วันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์จะได้คุยกันเนาะประมาณนี้เนาะคราวนี้ก็ พอเวลาผ่านไปนะครับก็ติดธุระหน่อยนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ก็จะมี แชร์โพสต์หรือทำนั่นทำนี่กันนะครับต่างๆนะครับที่ที่เพจเราอยู่แล้วเนาะประมาณนี้เนาะนะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับหลังๆผมจะมีช่วยโปรโมทคลินิกเนาะบางคลินิกเนาะเช่น บ้านตาคลินิกนะครับก็ใครที่ เกี่ยวกับเรื่องตานะโรคตานะครับใครที่แบบอายุเยอะแล้วแล้วก็ ทำเลสิกทำข้อมูลต่างๆทำรักษาดวงตานะครับก็ไปไปกันได้นะครับ ที่บ้านตาคลินิกนะครับแล้วก็จะมีคลินิกของหมอซีนเนาะดรซีนคลินิกนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสองคลินิกคลินิกนะ ที่แชร์ให้บ่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับ สนใจก็ไปดูกันได้นะครับแล้วก็ เพจพันธมิตรนะครับผมจะมี รถยนต์ขายรถยนต์นะครับที่เพจซูเปอร์คาร์นะจะแชร์ มาที่นี่บ่อยๆนะครับแล้วก็แชร์จากที่นี่ไปที่เพจซูเปอร์คาร์บ่อยๆนะครับ ก็ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับเป็นรถยนต์เนาะรถยนต์นะครับรถหรูเนาะแล้วก็รถทั่วไปเลยนะนะครับไม่ได้มีแต่รถหรูอย่างเดียวนะครับประมาณนี้นะครับ อื่นๆที่แชร์ที่โฆษณาให้ส่วนมากก็มี ของพี่ติ๊กมิสเตอร์ทีมนะของพี่ติ๊กมิสเตอร์ทีมนะครับ พอดีชอบเขาพี่ติ๊กน่ารักดีนะก็ แชร์ให้ไปเรื่อยๆนะจะมีมันจะมีสองคนมากดไลค์มันจะมีพี่ติ๊กกับพี่ต้า พี่ต้าดูบอลใช่ไหม โอ้ใช่ใช่ใช่พี่ต้าอาสาดูบอลจริงๆเว้ยผมผมไม่รู้นะ คนตามเท่าไหร่วะสามพันโอเคดีอยู่ดีอยู่ พี่ติ๊กนี่สองจุดสามหมื่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแชร์จากไอเนี้ย คือมันจะมี มันมีเพจตัวเองด้วยเพจผมเนี่ยเกือบห้าพันคนเหมือนกันนะ สี่จุดแปด นะ สี่พันแปดร้อย นะครับ กว่าๆประมาณนี้นะ ที่ตามเนาะนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นข่าวพวกสถาปัตยกรรมก่อสร้างอะไรก็ว่าไปนะครับการก่อสร้างโน่นนี่นั่นเนาะก็ จะแชร์บ่อยๆนะครับผมผมเริ่มด้วยด้วยอย่างนี้ก่อนมันจะมีวันนี้เลยเนี่ยมีเรื่องที่ดินดังมากของของประเทศไทยเนี่ย ที่ดีใจมากแหละ ก็ก็ไม่ได้ดีใจว่ามีปัญหาหรอกจึงได้ไลฟ์นะครับก็คือ มันต้องมีประเด็นน่ะมันถึงน่าสนใจเนาะนะครับเพจเราก็เพจเล็กๆนะครับคนตามไม่เท่าไหร่นะครับไม่ถึงพันเนาะประมาณนี้เนาะ มันไม่ใช่ไอซูเปอร์คาร์ของแก๊งที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย คนประมาณนั้นไม่ใช่เพจส่วนตัวผม สี่พัน ไม่ใช่ TikTok สองหมื่น อะไรอย่างเงี้ยเนาะผมจะแชร์ไป TikTok ด้วยแหละผมจะ ก๊อปเอาวิดีโอเนาะไปใส่ใน TikTok ด้วยนะครับประมาณนั้นคิดว่านะ ประเด็นคือ เนี่ยผมเปิดข้อมูลแรกเนี่ย กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับเขาบอกว่านิคมสร้างตนเองมี มีอำนาจหน้าที่ดังนี้นะครับหนึ่งคือ ดำเนินการจัดที่ดินให้สมาชิกนิคมสร้างตนเองมีที่อยู่อาศัย โอเค ประกอบชีวิตอาชีพเป็นหลักแหล่งมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินเป็นของตนเองนะครับ มีเจ็ดข้อนะข้อสองดำเนินการพัฒนาสาธารณูปโภคพัฒนาพื้นที่ในเขตนิคมสร้างตนเองนะ สามดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพและคุณภาพชีวิตของ สมาชิกนิคมสร้างตนเอง ทั้งทางเศรษฐกิจสังคมสวัสดิการสังคมและสิ่งแวดล้อม สี่เป็นศูนย์การเรียนรู้นิคมสร้างตนเอง ห้าตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงหรือแก้ไขข้อร้องเรียน หรือข้อพิพาทในพื้นที่นิคมสร้างตนเอง โอเค อีกสองข้อก็คือสำรวจและจัดทำข้อมูลพื้นฐานของนิคมสร้างตนเอง เจ็ดดำเนินโครงการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนใต้ อันนี้เฉพาะภาคใต้มั้งประมาณนี้นะครับ แป๊บนึงนะมีข้อมูลอะไร โอเคมีคนไลค์เขาเขา ส่งมานะครับสาวญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ ข่าวเนี้ย แล้วเพจอื่นเขาว่าไงนะครับมันจะมีพี่คลินิกที่ดินนะเขาก็เขาทำไว้ดีมากนะ เขาบอกว่าถ้าอยากอยากเข้าใจโฉนด นิคมสร้างตนเองเนี่ยนี่เขาโพสต์เมื่อสิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับจาก Facebook คลินิกที่ดินเขาบอกว่า รัฐจัดที่ดินของรัฐที่เคยสงวนห้ามไว้มาจัดให้ประชาชน ให้มีที่ทำกินและมีที่อยู่หลักแหล่งคำนี้สำคัญนะครับแค่นี้เนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็ได้สิทธิในที่ดินโดยรัฐจัดให้ตามกฎหมายคือพรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพสองหนึ่ง ปีหนึ่งหนึ่งนะครับ สองห้าหนึ่งหนึ่ง ในรูปแบบของนิคมโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์ ไม่ใช่ได้สิทธิ์มาโดยชอบด้วยกฎหมายตามประมวลกฎหมายที่ดินแต่ถูกออกแบบให้ที่ดินประเภทนี้สามารถออกโฉนดได้เมื่อผู้ได้รับอนุญาตได้ปฏิบัติครบถ้วนตามเงื่อนไขตามกฎหมายที่กำหนด และหน่วยงานได้ออกหนังสือแสดงการทำประโยชน์นคสามให้แล้ว ผู้ได้รับอนุญาตให้ทำกินยังไม่ได้สิทธิ์โฉนดใดๆในที่ดินจนกว่าจะได้โฉนดที่ดิน อ่าข้อนี้สำคัญนะตัวแดงเลยนะครับ ไม่สามารถโอนซื้อขายได้รับมรดกหรือทำพินัยกรรมให้ใครได้นะ เมื่อได้รับโฉนดที่ดินแล้วยังถูกข้อกำหนดห้ามโอนซื้อขายไปอีกห้าปีอืมโอเคโอเค เมื่อพ้นกำหนดระยะห้ามโอนแล้วก็ซื้อขายที่ดินได้ตามปกติแต่การทำประโยชน์อย่างอื่น ในพื้นที่ยังต้องขออนุญาตจากอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก่อนโอเคครับ มันมี detail ของมันอยู่ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เอ่อก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะครับอาจารย์พี่จอนนี่นะคุณจอนนี่นะครับเป็นตำรวจนะครับผมไม่รู้อายุเท่าไหร่น่าจะรุ่นพี่รุ่น พี่เยอะอยู่แหละก็ เป็นคนจังหวัดเดียวกันนะครับผมเป็นคนจังหวัดนั่นแหละนะครับอุบลราชธานีนะแค่มาทำงานที่กรุงเทพมหานครแค่ไปเรียนที่เชียงใหม่เฉยคือที่ดินในเพจเนี่ยมันจะมีที่ที่เชียงใหม่ ซะเยอะเนาะแล้วก็กรุงเทพมหานครซะเยอะนะครับในเพจในที่ดินของเราเนี่ยนะครับแล้วก็ เนี่ยวันนี้เขาบอกว่าอย่างเช่นนะ status จากพี่เขานะ ตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบนะครับขอบคุณพี่ทนายเกิดผลแก้วเกิดที่ยื่นมือมาช่วยผมในภารกิจเด็ดหัวมังกรของผมจะสู้แทนพี่น้องประชาชนนะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือ ผมผมผมเล่าอย่างนี้ก่อนนอกจากเรื่องที่ดินเนาะ คือคุณจอนนี่พี่จอนนี่เนี่ยแกเป็นตำรวจแล้วคราวนี้แกโด่งดังมาจากโซเชียลนะครับคราวนี้ก็ ถ้าพูดถึงจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้เนี่ยแกเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักธุรกิจ รุ่นใหม่ไฟแรงเลยแหละนะในจังหวัดนะก็คือ มีธุรกิจเยอะมากนะครับ ผมเปิดอ่านเมื่อกี้มันมีแวบๆนะผมอ่านให้ฟัง ส่วนหนึ่งแค่นั้นนะคือส่วนหนึ่งของงานเขานะครับ อ่ะโอเค สิ่งที่เขาทำนะมีดังนี้นะครับตัวอย่างนะครับ จอนนี่แซบนะ มีสาขาในตัวเมืองอุบลสาขาในแก่งสะพือนะครับ สาจอนนี่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับฟาร์มสเตย์ฟุตบอลคลับ ควายงามไก่ชนแคมปิ้ง and fishing คาเฟ่รีสอร์ทพูลวิลล่าล่องแพสินค้าออนไลน์ YouTube เพจ Facebook Channel ถ้าถ้าแบบนี้ผมเราก็มีนะครับเราก็ทำได้เนาะก็กาแฟก็มีของฝากก็มีนะครับตอนนี้เรคคอร์ดและมิวสิกทำเพลงนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ผมเห็นเพจด้วยเนี่ยนะครับ รีสอร์ทเขานะครับ ถ่ายรูปที่สนามบิน สนามบินที่ผมไปไปบ่อยมาก สนามบินจังหวัดตัวเองนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ คราวนี้ประเด็นก็คือคนที่แจ้งนี้ก็คือ เจ้าหน้าที่กรมพัฒนาสังคมเนี่ยแจ้งจับนะครับ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง ท่านเนี้ยนะครับบอกว่าสร้างรีสอร์ทลุกล้ำเขตนิคมสร้างตนเองนะครับแกก็เลยไปแกก็เลยไปร้องกลับ พรุ่งนี้จะออกโหนกระแสนะประมาณนี้นะครับ เนี่ยช่วงนี้แกก็เลยโพสต์ยาวเลยที่เล่ามาเมื่อกี้ก็คือจะเล่าว่าปัจจุบันนี้แกทำอะไรบ้างนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับประมาณนั้นนะครับ แนวแนวนี้นะนะครับ อื่นๆก็คือ มาเล่าให้ฟัง ว่าพื้นที่แถวนั้นเป็นยังไงนะครับก็คือ ผมผมผมเท้าความก่อนว่า ตอนเด็กเนี่ยตั้งแต่ เอ่อเป็นเด็ก ก่อนอนุบาลเนี่ย ผมอยู่แถวนั้นนะครับก็คือคุณพ่อเป็นตำรวจตำรวจตระเวนชายแดนนะครับก็คือไปกับพ่อแหละ ก็ตำรวจเนี่ยเหมือนกันนั่นแหละเนาะก็ ไปกับพ่อแล้วก็ ปัจจุบันเนี้ยที่นั้นเป็นวัดนะครับภูพร้าวนะครับวัดภูพร้าวที่จังหวัดอุบลราชธานีจะเป็นวัดที่ เอ่อมีแบบว่า glow in the dark อ่ะเป็นเรืองแสงสีเขียวนะครับตอนกลางคืนถ้าเกิดเราเราแบบว่า ฉายไฟใส่แล้วก็ปิดไว้เนี่ย แสงเนี่ยจะสะท้อนออกมานะครับจะมีจะแผ่แสงออกมานะประมาณนี้เนาะ ผมได้คุยกับ ทีมที่ทำ วัสดุชิ้นนี้ด้วยนะนะครับเขาก็มาขายของเนาะมาคุยกันที่โรงพยาบาลที่เราเป็นสถาปนิกอยู่เนาะก็ เลยเล่าให้ฟังว่าเออผมอยู่จังหวัดนั่นแหละพี่ผมไปดูงานพี่อยู่งานเกรด เอ เลยมีแต่คนไปประมาณนี้นะครับคราวนี้ก็ ตรงนั้นน่ะเป็นฐานตชดเก่าของพ่อผมแหละคราวนี้ก็วันดีคืนดีก็ ยุบนะครับกลับมาอยู่ที่ที่ในตัวเมืองเนาะเพราะว่าทุกอย่างมันสงบแล้วไม่ต้องไป ตั้งแคมป์ อยู่ บนดอยตรงนั้นบนภูตรงนั้นที่มองเห็นช่องเมฆแล้วนะครับไม่ต้องเฝ้าระวังเยอะประมาณนี้เนาะ ต้องบอกว่าสมัยก่อนผมตอนผมเด็กนะโอ้พูดผมเข้าใจแล้วทำไม คือผมมีหลายคอนเทนต์นะผมบอกไว้ก่อนนะครับคอนเทนต์แบบว่า เฮฮา happy เลยเนี่ยคนตาม สองหมื่น มีนะครับ สองหมื่นสองพัน นะครับ สองหมื่นสองพัน คนนะมี happy ไร้สาระเลยคนตามเยอะถ้าแบบเนี้ยคนไม่ตามหรอกนะครับมัน มันไม่ได้อะไรแล้วก็เนี่ยจริงๆคนที่คนที่มารอเนี่ยคือคนเข้ามารอปล่อยที่ดินปล่อยรถยนต์ของเขาเนาะในเพจเรานะประมาณนี้นะครับก็ จะเล่าให้ฟังว่าอำเภอนั้นเนี่ยแต่ก่อน คนก็ไม่ค่อยไปนะครับอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลเนี่ยก็คือมันไม่มีอะไรครับ เขื่อนสิรินธรก็คือเป็นบึงขนาดใหญ่เนาะจากการกั้นเขื่อนนะครับเขื่อนดินเหนียวเขื่อนคอนกรีตนะครับคอนกรีตเสริมเหล็กก็ วันดีคืนดีน่าจะช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมา มันเกิดเหตุการณ์ว่ามีคน เขาเริ่มมองเห็นศักยภาพ ของ ชุมชนรอบเขื่อน เขาก็มีการจับจองที่กันนะครับประมาณนี้บางคนก็มีโฉนดผมก็ไม่ทราบข้อมูลเรื่องเชิงลึกนะ แต่ที่ใกล้เคียงกับผมชีวิตเราที่สุดเนี่ยก็คือ ผมมีเพื่อนนะครับมีเพื่อนที่ ไปซื้อที่ดินอ่าใกล้ๆเลยนะครับอาจารย์คมสวัสดิ์พูดชื่อได้เลยนะครับอาจารย์คมสวัสดิ์เป็นคนที่พาไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะก็ ไปซื้อที่ ใกล้ๆแถวนั้นนะครับไม่ได้บอกว่าติดเขื่อนไม่ไม่ได้จะเตรียมทำรีสอร์ทกันนะครับ แต่ว่าเขาได้ไปเขาได้ไปซื้อที่แป๊บนึงนะผมระหว่างนี้ผมลืมกดแชร์เนาะจริงๆควรจะแชร์นะครับ คือระหว่างนั้นก็ประมาณว่าไปซื้อที่ดินกันแหละนะครับไปซื้อที่ดินกันแล้ว อ่ามันขึ้นมาแล้วนะครับจะได้รู้ว่า เนี่ยขอฟังเสียงนะ โอเคนะมาแล้วก็ ผมเขาชวนผมไปซื้อด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อนะผมเนี่ยไปซื้ออีกแปลงหนึ่ง ที่เอ่อ อาณาเขตมันจะติดกับจังหวัดยโสธรน่ะติดยโสธรแล้วก็ติดกับอำนาจเจริญนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมซื้อไปถูกกว่า ผมจะเดี๋ยวสัก สัก อี พี เนี่ยเราจะมาแชร์ประสบการณ์กันว่าผมเนี่ยเป็นมนุษย์ที่ใช้บัตรเครดิตนะ รูดซื้อที่ดินนะครับผมเป็นมนุษย์ที่ใช้บัตรเครดิตรูดซื้อที่ดินนะครับผมไม่รู้ว่าเคสอื่นมีแบบผมหรือเปล่านะครับผมนี่ผมมองว่ามันถูกนะผมก็เอาเลยนะครับ ไร่ละไร่ละเจ็ดหมื่นห้าเงี้ยเนาะเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้าเนี่ยผมก็เอาเลยนะครับประมาณสี่ไร่เนาะสามสามไร่สามไร่ สามงานสี่ไร่ประมาณนี้นะก็ แต่ว่าที่ของอาจารย์คมสวัสดิ์เนี่ยที่ใกล้กับเนี่ยใกล้กับพื้นที่ที่เป็นข่าวเนี่ย น่าจะไร่ละสองแสนห้าอยู่นะประมาณนั้นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะรอบนั้นเขาซื้อไปเป็นล้านกว่านะ สี่ไร่ห้าไร่อะไรเงี้ยแหละล้านกว่านะครับก็ คราวนี้ คือผมรู้มานานแล้วแหละว่าตรงนี้มันมันมันมีแบบว่าการ เก็งกำไรนะครับประมาณนี้นะครับ นี่คือเท้าความก่อนคราวนี้ตอนเด็กเนี่ยคนไม่มาที่สิรินธรกันเขาจะไปที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคนได้ยินชื่อแน่นอน แต่เคยไปหรือไม่อีกเรื่องนึงนะบางคนก็ไม่เคยไปนะครับโขงเจียมนะครับ ไปดูไอ้เนี่ยผาแต้มนะครับเหมือนคนขึ้นดอยสุเทพแหละเหมือนคนขึ้นดอยสุเทพเหมือนคนขึ้นเขาใหญ่นะครับก็คือไปดูผาแต้มเนาะ แล้วก็ ไม่มาไม่มาสิรินธรเลยเนี่ยคราวนี้พอมันมี เขาเรียกอะไรอ่ะ พอมีไอ้เนี่ยมันมีไอ้ พอมันมี การทำ พื้นที่รอบๆเขื่อนเนาะอะไรเงี้ยเนาะคนมันก็ยังมาเอาตรงต่อให้ไม่ขายอะไรครับมันก็ไปเล่นน้ำได้ผมไปจอดเนี่ยเอารถเอารถกระบะไปจอดเนาะเอาหลานลงเลยครับให้มันวิ่งลงไปเล่นน้ำเลยนะครับมันก็เล่นได้ครับเพราะมันตื้นขอบขอบมันตื้นแต่ไปตรงกลางมันจะลึกเนาะเพราะเขื่อนนี่ใหญ่มากเนาะ ตามนี้เลยแล้วคราวนี้มันก็มีเรื่องแบบนี้แหละแบบในข่าวแหละเดี๋ยวรอฟังกันนะเดี๋ยวเขาจะมาคุยกันนะครับเดี๋ยวเขาจะมาคุยให้ฟังพรุ่งนี้รอดูคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีแน่นะครับเนี่ยแกโพสต์เพื่อ ห้าสิบหกนาทีก่อนเนี่ยประมาณตอนนี้ทุ่มสี่สิบเนาะ แกขึ้นเครื่องบินมาแล้วมากรุงเทพนี่แหละ ประมาณนี้นะครับ แต่มันก็มีคนวิเคราะห์กันอยู่ว่านะครับก็ คือคือ คือคนเราต่อให้มีตังค์เท่าไหร่อ่ะมันก็บางทีมันก็ มันก็สู้ยากสู้สู้กับ อะไรกลุ่มใหญ่ๆยากคือ คืออันนี้ผมพูดในแง่ที่ผมกำลังจะออกจากราชการแล้วกันเนาะผมกำลังจะออกจากราชการนะครับก็ จะเล่าให้ฟังว่า อืมการทำงานเนาะคนเยอะคนเยอะๆนะครับ คุณจะ ต้องเป็นเหมือนไม้ไผ่นะคุณต้องต้องเป็นเหมือนไม้ไผ่ต้องลู่ลมนะครับ ลมพัดมาทางไหนก็ต้องไปด้วยกับเขาทางนั้นนะครับ ถ้าคุณมองว่า ไม่อยากพัดไปกับเขาแล้วประมาณนี้ไม่อยากไปในทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยนะ ออกมาเถอะนะครับคุณต้องมาทำมาทำของคุณประมาณนั้นนะครับ แนวแนวนี้แนวแนวนี้ที่จะเล่าให้ฟังนะครับ เนี่ย ก็คราวนี้ก็คือเพราะสิ่งที่เขาสู้เนี่ย มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ใหญ่มาก มันเหมือนไม้ซุงอ่ะนะครับเราเป็นไม้เล็กๆไม่ไม้จิ้มฟันเนี่ยนะ อันนี้อันนี้ขนาดขนาดมีตังค์นะขนาดแกมีตังค์นะครับผมไม่มีเท่าแกแน่นอนนะครับ แต่พูดถึง อืม พูดถึงสิ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือจะเล่าว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในปัจจุบันเนี่ยก็คือ มันหาเงินได้จริงๆนะครับ ผมมันยังไม่ได้นะแต่ว่าคนมาตาม เยอะแล้วแหละสำหรับผมนะแต่ก็อยากให้มีเยอะกว่านี้ผมอยากได้แสนหนึ่งอ่ะซึ่งซึ่งไม่รู้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า คือดูหน้าก็รู้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่า สาวสวยนะมันไม่ใช่แบบว่า เราให้ฟังวันนี้ก็ ไปทาบทามนะครับคือผมเป็นสายถ่ายรูปเนาะเป็นแบบว่าตากล้องอะไรเงี้ยเนาะก็ ไปทาบทามนางแบบแหละเราก็อยากทำรายการเนาะไปขับรถเล่นนะรถธรรมดาก็ได้รถหรูก็ได้นะครับเราก็ไปหามาแล้วก็ไปร้านต่างๆผมมาชอบไปเขาใหญ่ปัจจุบันเนี่ยผมสายเขาใหญ่เลยคราวนี้ก็ ความที่เรายังไม่ดังพอเขาก็อาจจะยังไม่ไม่กล้านะครับหรือไม่สนใจที่จะมาด้วยมามาร่วมกันนะครับต่อให้ เคยถ่ายรูป ให้กับ คนเก่ง คนดังมาแล้วนะครับ เคยถ่ายรูปคุณกวางพยาบาลตอนนี้ไม่ต้องทำงานแล้วนะครับเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปเลยนะครับหรือ เคยออกรายการคุยกับคุณหมอ อันดับต้นๆ top ๆของประเทศก็ก็เคยในรายการแล้วเนาะ Healing Factor เนาะแล้วก็ ทนายคุณทนายไข่มุกนะครับหรือ คุณพัชชี่นะครับ จี ยี่สิบ เนาะก็ นั่นแหละแล้วมันก็ยังไม่ดังเราอะเรายังไม่ดังพอนะครับแล้วก็ต้องพยายามปั้นต่อเนาะประมาณนี้เนาะนี่แหละก็ นี่คือมาเล่าเรื่องนี้เลยมาเล่าเรื่องที่ดินพื้นพื้นที่แถวดินที่ดินแถวนั้นนะครับแถวสิรินธรอุบลราชธานีแล้วก็เรื่องของคุณจอนนี่นะครับแล้วข้อมูลทั่วไปเนาะประมาณนี้เนาะ ก็ยังดีที่ จริงๆต้องจับเวลาด้วยนะแต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกนานๆมาทีนะครับ ก็ยังดีที่มี topic มาคุยเนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็ลืมขายของไม่ได้สนใจขายของเลยเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูจากแชร์แล้วกันประมาณนี้นะครับ ก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับของเนื้อหา ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็หวังว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับวันนี้วันจันทร์เนาะ ผมผมมีโปรแกรมไลฟ์โปรแกรมทำรายการของผมอยู่สาม สามงานเนาะมันจะมี ช่องนี้ช่องนึงแล้วก็อีกช่องนึงที่เป็นช่องแบบ Architect Architecture คือสถาปัตยกรรมครับเป็นภาษาอังกฤษเลยนะนะครับช่องนั้นช่องนึงแล้วก็ มี แป๊บๆอาจจะโพสต์จะได้ไปไปเที่ยวกันได้นะครับก็คือเพจเรียนภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นนะครับคือสอนภาษาญี่ปุ่นเนาะสำหรับคนที่ สนใจอยากรู้มาใหม่ๆนะครับ มาเรียนด้วยกันนี่แหละผมก็เรียนคุณก็เรียนนะครับไปด้วยกัน แล้วก็อื่นๆนอกนั้นอื่นๆเนาะ หมดแล้วนะครับแล้วก็ใครที่สนใจฝากขายที่ดินบ้านที่ดินรถยนต์หรือรับเหมาก่อสร้างเนาะใครต้องการก่อสร้างใครต้องการหางานด้วยนะบอกบอกกันได้เดี๋ยวหางานให้นะครับก็คือไปทำงานกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแค่ขนของ Delivery หรือ งาน อุตสาหกรรมก่อสร้างหรืองานเล็กๆน้อยๆงานสวยงามอะไรเงี้ยก็ได้นะครับหรือขายของไลฟ์สดเงี้ยก็ได้ ก็มาติดต่อกันนะครับ ประมาณนี้นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ เดี๋ยววันหยุดยาวอาจจะได้เจอกันนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวเนาะต่างจังหวัดเนาะตามกันไปด้วยกันขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ